ไอตัว Bollinger Band เนี่ยมันก็เอาในส่วนของ เอ็น ดี เอส ดี หรือว่า Normal Distribution เนี่ยมาทำการกระจายตัวนะครับ ออกมาเป็นเส้น สาม เส้น อันได้แก่เส้นกลางเนี่ยเราเรียกว่า mean นะครับเส้นสีน้ำเงินเนี่ยเรียกว่า mean เป็น mean ในรอบ สามสิบ วัน ทีนี้ไอตัวเส้นกรอบบนเนี่ยนะครับก็ต้องมาดูว่ามันคำนวณจากอะไร ถ้าจิ้มฟันเฟืองไปเพื่อนๆจะเห็นว่าไอตัวกรอบบนกรอบล่างเนี่ยมันจะถูกคำนวณโดยใช้ค่า สอง เท่าของ standard deviation นะครับ โดยค่าบนเนี่ยก็จะเป็นบวก สอง เอส ดี ในรอบเท่าไหร่ ในรอบ สามสิบ วัน อันล่างคืออะไรครับ อันล่างก็คือลบสอง เอส ดี ในรอบ สามสิบ วัน ถ้าเราจำภาพเมื่อกี้ได้นะครับจำภาพการกระจายตัว volume profile เมื่อกี้ได้ สมมุตินะครับ ขยับขึ้นไปแบบนี้ อันนี้คือ mean อันนี้คือ mean อันนี้คือ สอง เอส ดี แล้วก็อันนี้คือลบสอง เอส ดี นะครับ ในขณะเดียวกัน อันนี้ก็จะกลายเป็น สอง เอส ดี ของ mean ค่านี้ แล้วเส้นล่างก็จะเป็นลบสอง เอส ดี ของ mean ค่านี้ ฉะนั้นเวลาเราใช้ระบบตัว mean reversion เนี่ยมาทำระบบเนี่ย ถ้าราคามันวิ่งนะครับไปหาค่า เอส ดี เนี่ยเยอะๆนะครับ เช่นบวกสาม เอส ดี บวกสี่ เอส ดี บวกสอง เอส ดี เนี่ย พอไปถึงจุดเนี้ย คนทั่วๆไปเนี่ยเขาจะใช้ไอ้ตรงจุดนั้นเนี่ยในการวางกลยุทธ์ในการ short อ่า สมมติเนี่ยมันมาถึงตรงนี้ใช่ไหม มันมาถึงบวกสอง เอส ดี เขาก็จะ short ในขณะเดียวกัน ถ้าราคามันวิ่งลงมานะครับต่ำกว่าลบสอง เอส ดี หรือลบสาม เอส ดี เนี่ยบริเวณเส้นล่างตัวเนี้ยเขาก็จะมีการ long position กลับกันสมมุติถ้าราคามันร่วงลงมาที่โซนนี้นะครับไอ้จุดนี้เขาก็อาจจะใช้เป็นการ short position และพอมาถึงตรงนี้ก็จะใช้เป็นการ long position โดยมี target อยู่ที่ตรงค่า mean ไง เห็นไหมครับ อันนี้คือหลักการนะ ฉะนั้นเวลาเราเข้าซื้อเนี่ย เราจะซื้อที่ลบสอง เอส ดี แล้วก็ take profit ที่ค่า mean ในขณะเดียวกันเวลาถ้า short เราก็จะ short จากค่า สอง เอส ดี สาม เอส ดี นะครับ ค่าบนเนี่ย แล้วมา take profit ที่ตรงค่า mean นะครับ มันจะสลับกัน โอเคไหม ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ก็ขอฝากคอร์สว่าด้วยการเทรด หนึ่งศูนย์หนึ่ง ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นคอร์สสอนการเทรดอย่างเป็นระบบโดยระบบ Trend Following Mean Reversion Investing Strategy นะครับ ที่มีผล Backtest ยืนยัน มีความเป็นวิทยาศาสตร์จับต้องได้และวัดผลได้นะครับ ใครสนใจทักเข้ามาได้ใน Inbox เลยนะครับ